ไม่เหนื่อย คนใคร ผมจำคุณได้แต่คุณจำผมไม่ได้ไอ้ควย มึงชื่อวันดี ส่วนพอมึงชื่อควย คุณมึงเป็นรักคนรักต้นไม้ชอบสีฟ้า แต่แม่ง รองเท้าเหม็นขี้ แม่งเป็นบ้าชอบนอน แม่งชอบกินน้ำร้อน <laughs> ชอบกินแกงเขียว แต่แม่งไม่กินหาเลย มึง ชอบเพลงนี้
คุณเป็นคนรักธรรมชาติ
มึงเป็นบ้าไอ้สัตว์ แม่งชอบกินขี้ ชอบอ่านหนังสือตลก แต่กูแม่งได้ทำแต่ อันกูแม่งได้กวาดแต่บ้าน โอ้ มึงเป็นบ้า แต่กูก็ชอบมึง แม่งมึงโคตรขี้งอนอะ งอม งอมนี่ตรงนี้เนี่ยกูจะเช็ดให้ งอม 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 นี่ แล้วกูก็จำคำที่มึงพูดที่เหี้ยได้ กูจะพูดว่า พ่อมึงตายไอ้สัตว์ อีอีอี เหม็นว่ะ ไม่ เหี้ยว่ะ เฮ้ย ด่ากู แม่งมัดแน่นว่ะ กูมัดแน่น ไม่เหม็นเหรอ ก็ไม่ค่อยเหม็นนะ ไทยประกันชีวิต
ไทยประกันชีวิต
เฮียเฮีย